ค่ะ วันหยุดเขาเราไม่หยุดอีกแล้ว อีกแล้วหรอ วันหยุดอยู่ไหนคะ ไปทำงานกันค่ะ เช้าวันอาทิตย์ ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีจ้า ไป ดูดีว่าวันนี้จะได้ลูกค้าหรือเปล่า ลูกค้าจะมีลูกค้าน่ารักน่ารักมาใช้บริการไหมคะ น่ารักน่ารักหรือเปล่า หลงตัวเองจังเลย ตาบวม ข้างในมันแดงหมดเลย น่าจะว่า น่าจะแบบว่า จ้องโทรศัพท์เกินไป ก็รู้แหละ ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าชาวครีเอเตอร์ทุกคนก็น่าจะเป็น ไปกันจ้า ไปด้วยกันไหม คือหญิงก็อยากจะถ่าย vlog vlog ของหนึ่งวัน vlog one day ใช่ไหม แต่ว่ามันถ่ายไม่ได้เพราะว่า คือถ้าถ่ายเริ่มตอนเช้าแล้วอะ ก็คือในระหว่างไปคุยกับลูกค้าในระหว่างอะไรเนี่ยก็ถ่ายไม่ได้ ไปค่ะ